โอ้ยเฮาเจออีหยังนี่เป็นจังไดบัดนี่อยู่ใต้เท้าแม่สีบ่บัดนี่ คักบ่บัดนี่บากบอกแล้วว่าอย่าเก่งอย่าเก่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำกับบ่เครื่อง เฮ้ย เฮ้ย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 
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาเจอกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะใจสวยเนี่ย ใส่จากก่อนจากก่อนใส่
สวยสวยเห็นเลย
ใส่จ้าจังไหน
เห็นเลยเห็นเลย
เอาบอกน้องอุ้มกัน
ไปไปไป
พี่ไปบ้านกันเด้อ
เอาไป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 กัน
โบ้ยเบิ่งขายืนโบบ้างเลยขา ลืมลงติลืมเอาขาลง
ไปไป
ใส่บายบายจังไดบายบายจังได
กำลังหยำ
กำลังกินหัวบักนัดแสบเลยพูน หัวบักนัดแห้งแห้งแต่แสบเด้อย่างมานำทางพ่อหัวแห้งแห้งนี่ แสบแห้ง
เอาไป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 ดิ ไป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 
บาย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 
ไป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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถ้าย่างไปทางอัน บ้านผู้บ่าวบัวนี่ได้กินเรื่อยค่ะจอบร้อย
มาเล่นน้ำหนองไหม
แลนใส่กองเลย ฮะจังคอยมาไหม
เดี๋ยวมาไหม
พูดออกเส้นพุ่นก็ได้ ออกเส้นหลังบ่อยากไปอีก กำลังแสบ ไปกันเด้อจ้าสาวแก้มปองเดี๋ยวมาใหม่ ให้พ่ออูดมาก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวตลาดอยู่วัดเฮากันพ่ออูดบ่มาคำ
มาหมดทำเหรอ
ไปไป ไปไปเลาะเบิ่งตลาดแมนไปเที่ยวตลาดหน่อยนะโม พุ่นเจอเคอรี่ของแท้บ่พุ่นมีของปีบ่น้อพุ่นไปอาดลาดแล้ว ฮะ อีหยังมา ฮอมาแล้วนั่น มาแล้วแม่นบ่นี่ แม่นบ่
สาวบอยเลี้ยวมึงเห็นผู้สาวบ่ แล้วไปบ้าน
ผู้เฒ่าจังได๋เขาก็ส่งโรงพยาบาลก่อนตัวโนจังมาปีก็สิเอามาหยังโนโตกระปวง
ไปหลากาลาจากบ้าน
ไปไปไป เขาก็ต้องเอาไว้บ้านนั่นตัวเนาะเพิ่นสิพามาหยัง มันฝุ่นมันอันนี้ยังไง เราจะไปแอวบ่าวต่อนะคะพี่น้องแต่งตัวมาสวยๆสิไปแอวบ่าวอีกอ้าวบ่อยากไปอีก
มามา อันนี้
โอ้ย ไปไป สิพาไปเล่นบ่าวเบิ่งน่ะ แต่งตัวสวยๆไปยั่วผู้บ่าวจังหน่อยเบิ่ง ใจละลายละลายเลย ชุดกับแท็กซี่แท็กซี่
ไปไปมา
ไม่อยากไปอีก <laughs>
แดดอ่อน
มือแรงก่อนมือแรงก่อนจังไปพาไป ใส่สุดนี่ล่ะไป สวยๆเลย ตอนนี้พาไปแอ่วบ่าวก่อน ไปโชว์ความสวยก่อนค่ะ แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่ก่อนเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่
ยำเท้าดิ
แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่เฮ้ยตึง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 เฮ้ยตึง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 เฮ้ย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 เป่าแห้งเป่าแห้ง โยโยโยเฮ้ยเฮ้ย พาไปฮอนอยู่น้ำหนองหมิ่งเด้อนี่เด้อปะ ปาดพี่เสกมาเองพี่เสกมาเองโว้ พี่เสกมาเองนะคะดูด้านหลังนะคะว้ายว้ายเบิ่งกันหนา <laughs> ด้านหน้าก็ด้านหลังคือบ่คือกันเนาะบัตรนี่เนาะโอ้ยโอ้ยบ่ได้เขามีบัตรเข้าบ่เนาะนี่เนาะ เขาได้จ้างบัตรเข้าบ่ เขาได้จ้างบัตรเข้าบ่ โอ้ยเนาะ โอ้ยเฮาเจออีหยังนี่เป็นจังไดบัตรนี่อยู่ใต้เท้าแม่สีบ่บัตรนี่ คักบ่บัตรนี่บอกแล้วว่าอย่าเก่งอย่าเก่ง เป็นจังไดบัดนี่ได้อยู่ใต้เท้าเขาบ่ เป็นหยังจังได้เหยียบให้กัน โอ้ เหยียบประจำ เออเนาะ เป็นคนไต่ตัวนี้ <laughs> บอกแล้วอย่าเก่งนะแม่สี <laughs> เฮ้ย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 ผู้ดาถูพีแม่เยี่ยเยี่ยเยี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ้ยจะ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 เฮ้ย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  โอ้พี่เสกพี่เสก
จะได้บ่นี่
เสกมาเองค่ะเสกอีหยังนี่
ฮะ
เสกอีหยังนี่
เสกไม่เท่าอันตัว
เสกไม่กวด
นี่ยังพ่อเสกกระเสกเพิ่น
นี่ของแท้นะครับของแท้นั่น
โอ้นี่ของแท้ว่าท่านหมกหม่อม
คือมิ่งล่ะ
กักอีหลีกักอีหลีพ่ออ้วนนี่
เอาใส่เจ้าจังไหน
ใส่เยอะใส่เยอะ เอา
เอาไปเอาไปเอาไป
แม่นพี่เสกหรือแม่นเงาะป่าอยู่นี่หือ เฮ้ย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 ใส่ฮึบกวักกวักอย่างเดียวกวักกวักอย่างเดียวแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่ได้ยินข่าวว่าบ้านนี้เขามี
บ่เดาเลย
มีคอนเสิร์ตว่าสั่นพี่ปีว่าก็เลยมาเบิง เรามาเจอพี่เสกนะคะแต่ไม่รู้เสกอะไร
เสกดินเสกทรายเสกหญ้าเสกกล้วยเสกอ้อยนะคะ
เหมือน
อยู่ทรงผมก็พอแล้วพี่เสก
ไม่ดูข้างหลังอะเหมือนหันมาข้างหน้ามานึกว่าเงาะป่านะคะเพื่ออะ กางเกงคือสมตอนแต่พ่อใหญ่เสมมักบ่ พ่อใหญ่เสมมักบ่ เออปีปีว่าพ่ออ้วนเปลี่ยนไปพ่ออ้วนเปลี่ยนไป
โอ้ยสปอร์ตแต่หาย
เฮ้ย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 อย่าไปอย่าไปอย่าไป แต่งตัวสวยแล้วสิไปหาตาผู้บ่าวอย่างเดียวเลยเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามาเต้นเต้น
เชอะเชอะเชอะตึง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 จึงเฮ้ยตึงจึงอะตึงตึงจึงเฮ้ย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 เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตึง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 จึงเฮ้ยตึงจึงอะตึงตึงจึงเฮ้ยตึงจึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโชว์สเต็ปแล้วมิ่งเอ้ยเออปลาน้ำปลาน้ำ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 
ไป
ใส่เอา
นับ
กองมา
มันติดมาไหม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
หกหกเฮ้ยหกนี่
เฮ้ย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 เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออน้ำกับบ่เครื่อง
โอ้ยยับไปไกลเลยแล้ว
โอ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออนั่นนั่นนั่นเขาโชว์สเต็ปแล้วนั่นนั่นเฮ้ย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 มือกองค่ะมือกองเฮ้ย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  เฮ้ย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 เออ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 
ฮอนละฮอนละฮอนละ
จะเอาเร็ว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  สู้เขาปีสู้เขาปีสู้เขา
คือมวนเถอะ
เออ
คนสวย
ครับผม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 ครับ
ห้องมัน
ครับนี่สูง
น้ำเกาะชุดปฏิหวยอยู่ทั้งนั้นได้นั่นชุดติหวยอยู่ทั้งน้ำพุ่นเด้ เออ
มามาใช่ใช่
เออ เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขา
อย่าไปกวนน้องอย่าไปกวนน้อง
ลำบากมาหายาก
เฮ้ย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 
ปลาซิวทะเล
เฮ้ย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 
นีโมก็ตัวสั่น ถ้าจะ เร็วพันบอกไป
โอ้ย
ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ
พอจบแล้วจบสเต็ปแล้ว
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาก
จบนี่โอ้
มา
โอ้ตาจบแม่คือเท่เถอะวะ
เอาไป
ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาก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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินเดิน
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาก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 โอ้ย
เอาไหม เอาไปแข่ง
เมงบอกลืมครับลืมครับว่าสัน
เข้ามา
ผมลืมปาบปาบว่าสันว่า
จ้า
เฮ้ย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 
เอาเลยเอาเลย
ย่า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 เอาแม่เอาแม่เออนั่นสู่มิ่งได้บ่เอาเอาเอา
ยับดิ ไปกล้วยขาให้ยังอย่า
คนมารยาทดีเนาะ กล้วยขาเต้นเนาะ เอ้า เฮ้ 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 เอ้า ปีงง ปีว่า น้องเป็นหยังว่างง งง เฮ้ย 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 โอ้ย มาได้ไง
ยำแมงกุดจี่
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ แม่ๆ จ้าสวยๆ แน่อีหล่าจ้า จ้าก่อนเร็ว ใส่จ้าสวย
ครับ ครับ
จ้าสวย โอ้ย หวานตุ๊ดตุ๊ดหวานตินั่น
อันนี้ยำปลารสบ่ อันนี้ยำแมงกุดจี่
<laughs> ชวนกันไปยำ ไปนำกันได้คือเก่าติ
มานี่ไหม